วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บแครอทกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ในวันที่อากาศดีๆอย่างนี้เมนูหมูกระทะต้องมานะคะ แล้วก็แครอทก็พร้อมที่จะเก็บได้แล้วค่ะ เป็นบางต้นนะคะ เริ่มจากต้นแรกนี่เลย โอ้โห หัวนี้ หัวนี้ใหญ่มากค่ะ ตั้งแต่เก็บมาก็คือหัวนี้สมบูรณ์ที่สุดนะคะเพื่อนๆ นี่มีแครอทมินิติดออกมาด้วย อืม แครอทที่อีทปลูกจะเป็นแครอทพันธุ์ พันธุ์เรียวนะคะ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่พันธุ์ พันธุ์ พันธุ์หัวใหญ่นะคะ จะเป็นพันธุ์ หัวเรียวๆยาวๆค่ะ เขาเรียกว่าพันธุ์ finger ก็คือพันธุ์เหมือนกับนิ้วมือค่ะ แต่รู้สึกว่าหัวนี้จะโตเต็มที่เลยค่ะ ตั้งแต่เก็บมามีหัวนี้ที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ดู ดูใบสิคะ พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ดูใบด้วยนะคะ ดูทั้งใบแล้วก็ดูทั้งหัวเลยค่ะช่วงนี้ <laughs> โอเคค่ะ ลูก ไอหัวนี้สมบูรณ์ค่ะ มาเก็บอีกหนึ่งหัวแล้วกันนะคะ แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ ดึง ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกค่ะ เอา อึบ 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 โอ้ย ไม่ออกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะถอนยากถอนเย็นเหลือเกินต้นนี้ โอ้ย ทำยังไง ไม่ออก อ่ะ ไม่ออกก็ปล่อยนางไว้ค่ะ รู้สึกว่าจะดึงยากมาก ดึงไม่ออกเลยนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ จุดมุ่งหมายต่อไปก็คือต้น ใหม่แล้วกันนะคะ ต้นนี้ดึงไม่ออกแล้วก็ปล่อยให้เขาโตไปแล้วกัน อืม เอามาลองดูต้นนี้กันแล้วกันนะคะ ว่าจะดึงง่ายไหม อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ต้นนี้ออกง่ายค่ะ แต่ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ ดูแครอทพันธุ์นี้ ใช่แครอทหรือว่าโสมเกาหลีคะเนี่ย ดูสิคะ มีตั้งกิ่งก้านสาขา สามสี่สาขา อืม แครอทปลูกออกมาหน้าตาประหลาดนะคะ ผลผลิตเกินคาดหน้าตาประหลาดได้ที่ค่ะ แต่ว่าใบก็ยังสวยค่ะ เอาไม่เป็นไรค่ะ ผัก บี โอ ของเรานะคะ จะหน้าตาประหลาดยังไง ยังไงก็ปลอดสารเคมีค่ะ ทานได้อย่างสบายใจเลยค่ะทีนี้ โอเค ได้แครอทแค่นี้พอนะคะ เราแค่จะเอาไปประกอบผักอื่นๆค่ะ
แครอทของเราดูความสมบูรณ์ของใบนะคะ ปลูกแครอท ก็จะได้ประมาณนี้ มีทั้งสมบูรณ์ มีทั้งโสมเกาหลี มีทั้งมินิค่ะ ความสมบูรณ์ของใบ โอ้โห สุดยอดค่ะ ใบทานได้นะคะเพื่อนๆ ใบสดๆ ปลอดสารอย่างนี้ ทานได้เลย ใส่เนื้อย่างลงไปเลยค่ะ ใส่ในเมนูเนื้อย่างเกาหลีของเราเลย
น้ำพริกก็พร้อมเสร็จสรรพแล้วค่ะ ส่วนสูตรการทำน้ำพริกหมูกระทะ อิทมีในคลิปนะคะ เพื่อนๆเปิดดูได้นะคะ แครอทก็หั่นเตรียมพร้อมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับหมูก็หมักไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้เราจะ เน้นหมูสันคอนะคะ หมูติดมัน ผักต่างๆก็พร้อมที่จะจัดลงในกระทะแล้วค่ะ ผักวันนี้ก็จะมีสลัดลีนะคะ แล้วก็แครอท ผักกาดขาว แล้วก็เห็ดแชมปิญองค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือใบแครอทที่อิทจะใส่ในเมนูหมูกระทะวันนี้ด้วยนะคะ เพิ่มวิตามินเข้าไปค่ะ ส่วนใบแครอทเพื่อนๆจะใส่ในน้ำซุปก็ได้นะคะ เพิ่มวิตามินเข้าไปในน้ำซุปของเราได้ด้วยค่ะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็พร้อมเสิร์ฟลงในกระทะแล้วค่ะ อุปกรณ์พร้อม คนพร้อมเราก็เตรียมตั้งหม้อกระทะได้เลยนะคะ ส่วนหมูวันนี้เราจะเพิ่มความเข้มข้น เพิ่มความอ้วนขึ้นมาด้วย การจะใส่เบคอนลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ตั้งกระทะเรียบร้อย ก็เติม วุ้นเส้นลงไป เติมผักต่างๆลงไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็รอแค่ กระทะเดือดนิดนึง ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าไฟยังไม่จวดจ้าดจ้า ตอนนี้เราก็ใส่ผักลงไปรอก่อนแล้วกันนะคะ ความจวดจ้าดมาแล้วค่ะทีนี้เริ่มลงมือหม่ำกันได้เลย
Zwei komplett gelaufen sind, dann null acht
อืม
dreiunddreißig dreiunddreißig drei null sieben anrufen, könnt ihr euch gleich im Handy abspeichern.
อืม